ไปติดตามกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการทำนานะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยนายอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันลงแขกหนำข้าวฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นแดนใต้ครับ นายชวลิตโรจนรัตน์นายอำเภอไชยาพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในพื้นที่ร่วมกันหนำข้าวเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ โดยจัดขึ้นที่บริเวณบ้านหนองผักบุ้งซอยแหลมทองหมู่เจ็ดตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีในพื้นที่ประมาณสิบห้าไร่ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้ที่เรียกกันว่าการหนำข้าวนะครับหรือการปลูกข้าวไร่ก็คือข้าวหอมบอนโดยนายอำเภอไชยาและผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมร่วมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อรื้อฟื้นวิถีปลูกข้าวของคนสมัยก่อนด้วยการลงแขกหนำข้าวไร่หรือว่าปลูกข้าวไร่กันนั่นเองครับ
สำหรับการหนำข้าวนะคะ เริ่มจากการใช้ไม้ปลายแหลม กระทุ้งดินให้เป็นหลุม ชาวใต้เรียกว่าแทงสัก โดยเรียกอุปกรณ์นี้ว่าไม้สัก ผู้ชายก็จะเป็นคนแทงสักค่ะ คือใช้ไม้กระทุ้งลงไปในดินให้เป็นหลุม ส่วนผู้หญิงก็จะใช้กระบอกหนำข้าว เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้สำหรับใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวหยอดลงหลุมแต่ละหลุมหยอดพันธุ์ข้าวประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ดหนำ จนกระทั่งเต็มพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ ซึ่งใช้เวลา สาม เดือนก็จะเก็บข้าวไร่ได้ ชาวบ้านก็จะช่วยกันลงแขกเก็บเกี่ยว แล้วก็แบ่งข้าวกันไปรับประทาน เป็นการสืบสานวัฒนธรรม และก็ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสันติสุข
นายชวลิตโรจนรัตน์นายอำเภอไชยากล่าวว่ากิจกรรมปลูกข้าวไร่หอมบอนนี้เป็นวิถีของคนสมัยก่อนใช้วิถีทำไร่ทำนาเพื่อเลี้ยงครอบครัวและดำเนินชีวิตตามหลักความพอเพียงข้าวไร่เป็นพันธุ์ข้าวพิเศษที่ใช้น้ำน้อยหรือแทบไม่ต้องใช้น้ำเลยการหนำข้าวหรือการปลูกข้าวไร่นั้นนิยมปลูกกันในพื้นที่ว่างระหว่างร่องยางพาราซึ่งต้องเป็นต้นยางที่มีขนาดเล็กถึงจะปลูกได้เป็นการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ คนสมัยนี้ส่วนใหญ่ไม่รู้จักการปลูกข้าวแบบนี้ถือว่าเป็นวิถีของภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนเป็นเรื่องดีที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้ฟื้นฟูการหนำข้าวนี้ก็อยากให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักเพราะการหนำข้าวเริ่มลดน้อยลงจนแทบไม่เหลือให้เห็นถือเป็นเรื่องดีที่ต่อไปนี้ในพื้นที่แห่งนี้จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้แก่คนรุ่นหลังเพื่อสืบสานภูมิปัญญาให้คนดูในหมู่บ้านต่อไปนะครับ